ใช่ไหม เราจะว่าอย่างนี้ก็ว่ากันมาตรงๆถ้าท่านบอกว่าภาพลักษณ์ของศาสนาพุทธคือภาพลักษณ์ของศาสนาที่ดี และท่านก็กีดกันที่จะไม่ให้สตรีมุสลิมสวมฮิญาบเพราะนั่นไม่ใช่ภาพลักษณ์ของศาสนาพุทธก็เท่ากับว่าท่านกำลังจะบอกแล้วว่าภาพลักษณ์ของชาวมุสลิมเป็นภาพลักษณ์ที่ชั่ว ใช่ไหม เอาว่ากันมาถ้าจะว่ากันอย่างนี้ตรงๆถ้าท่านบอกว่าภาพลักษณ์ของชาวมุสลิมเป็นภาพลักษณ์ที่ชั่วเราก็มาถกเถียงกันในทางตรรกะปรัชญาดีกว่าว่าแบบไหนกันแน่ เป็นภาพลักษณ์ที่ดีในทัศนะของเรากับท่านศาสนาพุทธนะผมท้านะ มหาเถรสมาคมไปเอาหลักฐานจากพระไตรปิฎกมาจากตัฟซีรของท่านก็ได้ ตัฟซีรไตรปิฎกท่านไปเอาหลักฐานจากหนังสืออธิบายหรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นคัมภีร์ของท่านที่ระบุว่าศาสนาพุทธเนี่ยต้องแต่งกายแบบนี้แบบนี้แบบนี้จึงจะเป็นภาพลักษณ์ที่ดี ศาสนาพุทธไม่ได้ระบุการแต่งกายชัดเจนแต่ชาวมุสลิมเขาระบุเขาสามารถรู้ได้ว่าภาพลักษณ์ที่ดีในทัศนะของศาสนาเขาคืออะไร แต่ของท่านท่านบอกว่าภาพลักษณ์ที่ดีภาพลักษณ์แบบแต่งกายแบบพุทธแล้วมันอะไรภาพลักษณ์แต่งกายแบบพุทธผมมันยังไม่รู้เพราะในคัมภีร์ของท่านไม่ได้ระบุไว้ เพราะฉะนั้นท่านอย่าอ้างลอยๆสิครับว่าภาพลักษณ์ที่ดีของท่านคือภาพลักษณ์แบบแบบไหนเราก็ไม่รู้ ใช่ไหม ดังนั้นผมจึงบอกแล้วว่า ถ้าคิดที่จะมา บอกว่าภาพลักษณ์ ที่ดีเป็นภาพลักษณ์แบบศาสนาพุทธและภาพลักษณ์ของศาสนาอื่นเป็นภาพลักษณ์ที่เลว มาเถียงกันดีไหมล่ะในเชิงตรรกะในเชิงเหตุผล ในเชิงสติปัญญาที่ยอมรับได้การที่สตรีคิดที่จะปกปิด ร่างกายของตนเองต่อพระสงฆ์ที่ถือธรรมะเนี่ยมันจะไม่ดีตรงไหนอ่ะพี่น้อง ผมว่าพระควรจะสนับสนุนสตรีปิดใส่ฮิญาบด้วยซ้ำ เพราะเส้นผมเนี่ยตามงานวิจัยนะทางวิทยาศาสตร์เนี่ย เป็นหนึ่งในการก่ออารมณ์ทางเพศนะพี่น้องรู้ไว้ด้วย ซึ่งเรื่องนี้ท่านดอกเตอร์ซากิรไนท์เนี่ยเคยเคยเคยชี้แจงแล้วครั้งหนึ่งตอนที่ท่านถูก สั่งห้ามที่จะเข้าประเทศอังกฤษ เพราะว่าท่านโปรโมทในเรื่องของฮิญาบ และท่านก็ยกหลักฐานมาจากนิตยสารไทม์ในซ้ำวันนี้ผมไม่ได้เอามาเพราะคิดว่าไม่จำเป็นมาก หลักฐานที่ระบุว่าหนึ่งในสิ่งที่กระตุ้นอารมณ์ทางเพศแก่ผู้ชายจากอวัยวะ สัดส่วนร่างกายของผู้หญิงเนี่ยก็คือเส้นผมด้วย ดังนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงความเป็นพุทธจริงๆแล้วนะความเป็นพระสงฆ์ที่ปฏิบัติอยู่บนหลักคำสอนที่เคร่งครัดในเรื่องพรหมจรรย์เนี่ยท่านจะต้องส่งเสริมการสวมฮิญาบสิ สตรีมุสลิมตั้งใจที่จะปกปิดไม่ได้คิดจะไปยั่วตบะกับท่านแล้วท่านมากีดกันเขาทำไม คิดเอาละครับพี่น้องว่าตกลงในภาพลักษณ์ทางศาสนาที่ดีของท่านภาพลักษณ์อะไรภาพลักษณ์อะไร แต่ผมอยากจะตอบโต้อีกท่านหนึ่งคือท่านผู้หญิงอะไรสันติอะไรสักอย่างอยู่สถาบันอะไรนะ ก็บอกว่ามุสลิม อะไรต้องอารุ่มอร่วยป่ะ
ถ้าศรัทธาในอัลลอฮ์ก็ต้อง
อ่า เขาบอกว่ามุสลิมเนี่ยถ้าศรัทธาในอัลลอฮ์เนี่ยต้องมีขันติธรรมก็คือต้องต้องไม่ต้องใส่ฮิญาบนะถ้าศรัทธาต่ออัลลอฮ์ พี่น้องผมไม่ต้องโต้แล้วนะเรื่องนี้ว่าคิด ผมคิดว่าเราก็รู้กันแล้วว่ามันไร้สาระขนาดไหนอ้างอย่างนี้นะพี่น้องศรัทธาในอัลลอฮ์ไม่ไม่ ไม่ต้องสวมฮิญาบนะผมท้าท่านแล้วนะถ้าท่านเก่งถึงขนาดพาดพิงถึงพระองค์อัลลอฮ์ของเราเนี่ยไปเอาหลักฐานจากกุรอานมาว่าผู้ศรัทธาไม่ต้องสวมฮิญาบไปเอามาอย่าโกหก เป็นถึงด็อกเตอร์เลยอย่าโกหก ไปเอาหลักฐานมา เนี่ยผมจะไม่โต้แล้วเพราะคิดว่าไร้สาระมากนะเป็นเป็นผู้ศรัทธาแล้วก็ไม่ต้องใส่ฮิญาบดูเขาอ้างของเขา เหมือนอะไรผมอ้าง เป็นพุทธศาสนิกที่ดีไม่ต้องไปวัด เอาไหม จะเอาไหมพี่น้องถ้าผมอ้างอย่างเงี้ยคนพุทธที่ฟังผมอยู่ ก็คงไม่เชื่อเลยครับคำพูดที่บอกว่าเป็นพุทธศาสนาที่เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีนะไม่ต้องไปวัดก็คงไม่มีใครเชื่อนะเหมือนกันนะถ้าจะบอกว่าศรัทธาในพระองค์อัลลอฮ์ ก็ไม่ต้องใส่ฮิญาบนี่อะไรของท่าน ผมฝากทิ้งท้ายไว้ว่า ตอนจบของรายการเนี่ย ผมได้ยินเขาพูดกันในเรื่องของอัตลักษณ์อัตลักษณ์เอกลักษณ์เอกลักษณ์อะไรของเขากันมากกันมายผมก็ไม่ทราบ identity อะไรเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าเรื่องของอัตลักษณ์เนี่ยมันไม่ยุ่งยากนะพี่น้อง ปัญหาของ การกดทับทางอัตลักษณ์ก็คือการที่ท่านใช้ วัฒนธรรมของคนส่วนมากในชาติซึ่งจริงๆท่านก็ยังไม่รู้เลยว่าท่านจะเอาวัฒนธรรมอะไรเป็นวัฒนธรรมชาติเพราะวัยรุ่นเดี๋ยวทุกวันนี้เขาจะเป็นเกาหลีกันหมดแล้ว ใช่ไหม ก็จะเป็นกระบวนการทำให้เป็นเกาหลี Koreanization เราก็ยังไม่รู้เลยวัฒนธรรมของชาติเป็นวัฒนธรรมอะไรแต่ท่านไปทึกทักแล้วว่าวัฒนธรรมของชาติคือวัฒนธรรมแบบพุทธศาสนาท่านเอาอะไรวัดนะครับพี่น้องไปทำวิจัยแล้วเหรอ ไปทำวิจัยจากจากภูอะไรแล้วเอามาให้ดูหน่อยสิ ว่าวัฒนธรรมของชาติเป็นวัฒนธรรมของพุทธศาสนาดังนั้นเนี่ยเมื่อคนหลากหลายอัตลักษณ์มันอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับพี่น้อง มันแก้ปัญหาไม่ยากเขาจะทำอะไรคุณก็อย่าไปห้ามเขาสิถ้ามันอยู่ในกรอบกฎหมายอ่ะ มันจะเท่าเทียมได้ยังไงเนี่ยเมื่อคนพุทธมีสิทธิ์ที่จะแสดงออกอัตลักษณ์ทุกที่ แต่ชาวมุสลิมไม่มีสิทธิ์ เหมือนกับตรรกะมาที่ผมวางไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้ว ว่าถ้าสมมุตินะ พระนี่จะต้องมาสู่เราของชาวมุสลิม เพื่อจะมาติดต่องานราชการซึ่งเราก็เห็นกันบ่อยว่ามันมีอยู่ ถ้าสมมุติว่าพระจะต้องมาติดต่องานราชการ ที่สู่เราของมุสลิมแล้วเราออกกฎว่าพระไม่ต้องใส่จีวรอีกแล้วให้ใส่กางเกงยีน ไอ้นี่เป็นที่ของเราเป็นกฎของเรานะคุณก็รับไม่ได้ซึ่ง ตาวะคนนั้นคนคนนั้นที่อยู่ในรายการนี่บอกว่าการอ้างแบบนี้เป็นการเกินไปเห็นไหมพี่น้องลอยอีกแล้ว เนี่ยลอยไม่จบไม่สิ้นเกินไปยังไงนะพี่น้องพอเขาโต้แล้วไม่ได้เขาก็บอกว่าเกินไปพี่น้องไปดูในในวิดีโอพอตอนที่ท่านพิธีกรถามว่าเนี่ยถ้าเขาอ้างอย่างนี้ท่านจะว่ายังไงก็ก็นั่งเงียบตอบไม่ได้สักพักแล้วเขาก็บอกว่าเกินไปเกินไปยังไงอะที่ท่านมาถลกผ้าคลุมของมุสลิมของเราซึ่งเป็นวาญิบซึ่งเป็นข้อบังคับในศาสนาท่านบอกว่าไม่เกิน ท่านบอกว่าไม่เกิน แต่พอเราทำกับท่านบ้างท่านบอกว่าเกินอย่าสร้างเงื่อนไขรองรับขึ้นมาเองสิครับอย่าตั้งกฎขึ้นมาเองสิว่าถ้ามุสลิมละเมิดท่านแปลว่ามุสลิมเกินแต่ถ้าท่านละเมิดชนส่วนน้อยของชาติเนี่ยแปลว่าไม่เกินนะพี่น้องอย่าตั้งกฎขึ้นมาเองสิครับ แล้วก็ท่านก็อ้างว่าถ้าถ้าเป็นผมผมไม่ไปแล้วสู่เรานั่นมันเรื่องของท่านนะท่านจะไม่ไปไม่ได้มีใครสั่งท่านมันเรื่องของท่านนะท่านจะไม่ไปคำถามก็คือว่าถ้ามุสลิมซึ่งอยู่บริเวณวัดหนองจอกจะไปเรียนโรงเรียนของท่านเนี่ยท่านมีสิทธิ์ห้ามเขาไหมในเมื่อเขามีสิทธิ์ทางกฎหมายอะ ที่เราจะพูดเราพูดกฎหมายเราไม่ได้พูดถึงท่านอยากไปไม่ไป ประเด็นมันอยู่ตรงนี้อย่ามั่วสิครับ อย่ามั่ว ดังนั้นเนี่ยมันหาเรื่องอัตลักษณ์ไม่ต้องใช้ทฤษฎีเยอะเนี่ยผมน่ะเซ็งนักสังคมศาสตร์เบื่อ อ้างทฤษฎีเยอะอย่างนั้น identity การ กดทับทางอัตลักษณ์ subaltern group มั่งละ อะไรเดี๋ยวก็ hegemony ของกรัมชี่มั่งละไม่รู้อะไรกันเยอะกันเยอะ ปัญหาก็คือเขาอยากจะสวมฮิญาบแต่มันไม่ได้เดือดร้อนกับคุณ ทำไมล่ะคนในชาตินี้มีสิทธิ์ที่จะแก้ผ้าแต่อีกคนนึงมีสิทธิ์ที่จะปกปิดไม่ได้อะพี่น้อง ทำไมอะในเมื่อคนกลุ่มหนึ่งมีสิทธิ์ที่จะแก้ผ้ามีสิทธิ์ที่จะโชว์ทุกอย่างซึ่งเป็นฟิตนะห์ แต่คนกลุ่มหนึ่งมีสิทธิ์ที่จะหวงห้ามร่างกายของตัวเองต่อผู้ชาย ประชาธิปไตยอะไรเหรอครับพี่น้อง ประชาธิปไตยอะไรถามหน่อยสิว่าการที่สวมใส่ฮิญาบเนี่ยและเดินเข้าไปในวัดเนี่ยนะ มันท่องพระไตรปิฎกไม่ได้ตรงไหนอะพี่น้องมันไปทำลายศาสนาพุทธตรงไหนอะพี่น้อง พระจะสวมจีวรไม่ได้เลยยังไงถ้าสตรีมุสลิมใส่ฮิญาบเข้าโรงเรียน ท่านต้องบอกมาสิว่าสวมใส่ฮิญาบเนี่ย มันไปทำลายศาสนาท่านตรงไหนไม่ใช่ว่าท่านบอกคือเอาเข้าจริงก็คือที่ไม่อยากให้ใส่ฮิญาบไม่ชอบเกลียดแขกคือปัญหาเดิมๆนั่นนะครับผมอยากจะฝากไว้เท่านี้นะครับพี่น้องที่คุยกันวันนี้จริงๆก็คือประเด็นเดิมๆแต่ที่ต้องออกมาตอบโต้เพราะว่า ทนดูไม่ได้นะพี่น้อง คุณซาเลมมีอะไรจะพูดอีกไหม อ่าฝาก
ก็คงโต๊ะน้ำชาSabikoonTeamคืนนี้ก็ น้ำชาก็เดือดเร็วหน่อยนะครับ อ่ะ อ่ะเดือดตั้งแต่เช้าแล้วกระซิบมาข้างๆแต่เพิ่งมาได้ได้นั่งเสวนากันหลังอิชานะครับ ก็ ลืมไปประเด็นหนึ่งก็คือประเด็น ระเบียบกระทรวงศึกษาธิการซึ่งก็มันก็เข้าอีรอบเดิมซึ่งก็ระเบียบตรงนี้ ก็ไม่ได้มีการกำหนด ว่าจะต้องถอดฮิญาบเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นในแง่กฎหมายแล้วคือผมไม่อยากคือเข้าใจว่าเรื่องนี้ถึงศาลปกครองแล้วคือไอการที่เราจะไปพูดพูดในแง่ประเด็นศาลประเด็นคดีนี้มันก็คงไม่ดีนะคือเมื่อดูมติแล้วนะครับ อันนี้ผมพูดในความเห็นส่วนตัวแล้วกันคือข้อกฎหมายมัน มันขัดแย้งกันโดยชัดเจนแล้วมันไม่ใช่ขัดแย้งกันเฉพาะรัฐธรรมนูญซึ่งแค่ประเด็นนี้ประเด็นเดียวมันก็จบแล้วมันก็ตกไปแล้วมตินี้ ขัดแย้งกับระเบียบกระทรวงศึกษาธิการซึ่ง ซึ่งมันค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นก็งั้นผมก็ถือโอกาส สรุปเลยนะครับเพราะฉะนั้นประเด็นที่เราพูดกันในวันนี้ส่วนมากก็คงประเด็นเดิมนะครับแต่เข้าใจว่าเราต้องการที่จะ ไปวิพากษ์คลิปที่ออกมาล่าสุดนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะพูดกันใน จังหวะการพูดคุยได้ค่อนข้างที่จะเดือดหน่อยแต่แต่ผมไม่อยากให้เราไปดูว่าใครพูดว่าพูดยังไงแต่สิ่งที่เราอยากให้ดูคือให้เราดูพูดให้เราดูว่าพูดอะไรแล้วก็สิ่งที่พูดมาไม่ได้พูดด้วยกับอารมณ์นะครับเราพูดด้วยกับหลักการทั้งหลักการศาสนาหลักการ ของกฎหมายบ้านนี้เมืองนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีข้อตกลงตรงตรงกันนะครับว่าถ้าอ้างว่าความหลากหลายแล้วเนี่ย ความหลากหลายมันอยู่บน พื้นฐานของการเคารพซึ่งกันและกันนะครับไม่ใช่ว่าคุณบอกว่าหลากหลายแต่คุณจะ ไปกดทับ สิ่งซึ่ง สิ่งซึ่งกลุ่มชนกลุ่มหนึ่งได้เชื่อและปฏิบัติตามกันไม่ได้นะครับเพราะว่าความเชื่อเรื่องฮิญาบการปฏิบัติตามฮิญาบมันไม่ได้เป็นอันตรายเป็นต่อความมั่นคงของรัฐต่ออะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นในแง่นี้มันเป็นประเด็นความรู้สึกล้วนๆก็ขอดุอาต่ออัลเลาะห์นะครับว่าขอให้เราได้ ต่อสู้กัน ได้ไปนะครับเดี๋ยวคุณซัฟฟูดีนมีประเด็นนิดนึงครับขอเชิญ
พี่น้องผมคงจะจบเพียงเท่านี้นะครับแต่อยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ว่า ปัญหาฮิญาบเป็นปัญหาที่ มันเกิดมาตลอดนะครับจริงๆผมมาทำวิจัยเรื่องนี้อยู่เดิมทีแล้วแต่ไม่อยากจะเอาข้อมูลมาพูดเพราะเสียเวลา มันเป็นปัญหาในเชิงจิตวิทยาเพราะว่า โดยหลักแล้วคนส่วนใหญ่ก็ยังนิยมในในในลัทธิชาตินิยมแล้วก็ศาสนานิยมที่ ปิดกั้นและใจแคบอยู่ เพราะดังที่ผมผมถามไปเมื่อสักครู่นะว่าการที่คนมาใส่ฮิญาบเนี่ยมันไปทำร้ายใครตรงไหน มันไปทำร้ายศาสนาใครตรงไหน หนำซ้ำเนี่ยการที่คนคนหนึ่งไม่ใส่ฮิญาบเนี่ยแต่งกายไม่ใส่ผ้าคลุม มันทำร้ายทุกศาสนาดิครับ เพราะในเรื่องของกิเลสทางเพศเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกศาสนาก็สั่งห้าม และก็เน้นย้ำอยู่เสมอ ดังนั้นผมมองว่าแทนที่ว่าองค์กรศาสนาจะส่งเสริมคนให้ปกปิดร่างกาย ทำไมท่านกลับมากีดกันคนที่จะปกปิดร่างกายได้เนาะ พี่น้องผมฝากไว้นะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังกำลังใจอย่างมากนะครับแก่ ทางพี่น้องชมรมกลุ่มมุสลิมเพื่อสันติแล้วก็กลุ่มต่างๆที่ ทั้งเปิดเผยและไม่เปิดเผยทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราอย่างที่ผมบอกแล้วว่าผม ทำได้เพียงเท่านี้เพราะว่าผมอยู่ไกลจาก ที่ที่เกิดเหตุ ผมมาทำได้เพียงแค่ออกมาพูดเปล่าๆๆอย่างนี้นะครับแล้วก็เรียนชี้แจงนะครับว่าที่ออกมาไม่ได้อยากดังนะพี่น้อง คือไม่ได้อยากดังนะแต่คนคนขอขอให้ออกมาพูดนะปิดหน้าได้ก็จะปิดเลยนะพี่น้อง แต่เดี๋ยวก็จะเป็นอย่างอื่นนะ ใช่ไหมเดี๋ยว คนหาว่าเกี่ยวอะไรกับต่างประเทศอีก ก็นะผมเรียนชี้แจงนะครับว่าเราท่านทั้งหลายก็บริสุทธิ์ใจทั้งสิ้นนะครับที่ออกมา ต่อสู้ในหนทางของอัลลอฮ์เพื่อที่จะให้กะลิมะตุลลอฮ์เพื่อที่จะให้คำดำรัสคำสั่งใช้ของพระองค์ ปรากฏขึ้นบนหน้าแผ่นดิน และเพื่อที่จะทำให้กฎหมายรัฐธรรมนูญไทยซึ่งได้ถูกบัญญัติไว้ไม่ได้บัญญัติไว้ให้บูชากราบไหว้แต่ให้มันปฏิบัติได้จริงด้วย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้แก่เราว่าอุมิรตุอันอุกอติลันนัสฮัตตายะกูลูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์พี่น้องจำหะดีษนี้ไว้แล้วต่อสู้ต่อไปนะครับพี่น้อง ฉันได้รับการบัญชาจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ดิ้นรนต่อสู้จนกว่า มนุษย์เนี่ยนะครับจะน้อมรับนะครับในศาสนา อิหม่ามอบูยูซุฟฮันบาลีได้บอกว่าท่านรอซูลได้ถูกบัญชาให้ต่อสู้ ด้วยกับหลักฐานแก่พวกเขานะครับพี่น้อง ให้ต่อสู้ด้วยกับหลักฐานนะครับซึ่งผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ที่ที่ได้ต่อสู้เคลื่อนไหวและเราหวังว่าสักวันหนึ่งสัจธรรมจะปรากฏเหนือความเท็จที่กำลังกดขี่สัจธรรมอยู่ณภาวะนี้นะครับวะกุลยาอัลฮักวะซะฮะกัลบาติลอินนัลบาติละกานะซะฮูกอเมื่อสัจธรรมมาความเท็จมันย่อมมาลายเมื่ออิสลามมาอินชาอัลลอฮ์ ชัยชนะจะเป็นของ ผู้ศรัทธาทุกท่านนะครับพี่น้องก็อยากจะฝากทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์